สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องที่กำลังฮือฮาในแวดวงแรงงานต่างด้าวในประเทศไทย นั่นคือการที่แรงงานลาวกำลังเข้ามาทำงานแทนแรงงานเขมรที่เดินทางกลับประเทศ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ส่งผลต่อตลาดแรงงานไทยอย่างมาก ไปฟังกันเลยครับ สถานการณ์แรงงานเขมรกลับประเทศ เรื่องราวเริ่มต้นจากการที่รัฐบาลกำพูชาออกมาประกาศเชิญชวนแรงงานชาวกำพูชาที่ทำงานในไทยให้กลับประเทศ โดยสมเด็จฮุนเซน ประธานวุฒิสภากำพูชา และสมเด็จฮุนมาเนต นายกรัฐมนตรีกำพูชา ออกโรงเชิญชวนอย่างเป็นทางการ สาเหตุหลักมาจากสถานการณ์ชายแดนที่ตึงเครียด รัฐบาลกำพูชาจึงต้องการให้คนของตัวเองกลับมา และที่น่าสนใจคือ พวกเขาอ้างว่าได้เตรียมงานรองรับมากกว่า หมื่น ตำแหน่ง พร้อมทั้งจัดรถบัสถึง สี่ร้อย คัน เพื่อรับแรงงานที่เดินทางกลับ แต่นี่คือจุดที่น่าสงสัย เพราะแรงงานเขมรในระบบในประเทศไทยมีถึง ห้าแสน คน และจะมีงานแค่ หมื่น ตำแหน่งเพียงพอหรือไม่ และค่าแรงจะเป็นอย่างไร เมื่อเทียบกับที่ในไทยได้วันละ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาท โอกาสทองของแรงงานลาว นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญ เมื่อแรงงานเขมรกลับประเทศ ตำแหน่งงานที่ว่างลงก็กลายเป็นโอกาสทองสำหรับแรงงานลาว จากข้อมูลในคลิป แรงงานลาวกำลังหลั่งไหลเข้ามาประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง เพียงแค่ด่านเดียวก็มีคนเข้ามามากกว่า สามร้อย คน ยังไม่รวมด่านอื่น ๆ ที่มีทั้งด่านสากล หกถึงเจ็ด แห่ง และด่านประเพณีอีกหลายสิบแห่ง สิ่งที่น่าสนใจคือความหลากหลายของงานที่แรงงานลาวเข้ามาทำ จากการสัมภาษณ์ที่ปรากฏในคลิป พบว่ามีตั้งแต่งานโรงงานอาหาร งานกรีดยางในจังหวัดนครราชสีมา งานเย็บผ้า งานเฟอร์นิเจอร์ งานก่อสร้างในจังหวัดนครสวรรค์ งานสอนภาษาจีน งานขายส้มตำในดอนเมือง งานสวนเห็ด งานโรงงานรองเท้าในสมุทรสาคร ความท้าทายและผลกระทบ แต่เรื่องนี้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดสำหรับแรงงานเขมรที่ตัดสินใจกลับประเทศ พวกเขาต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่ร้ายแรง ปัญหาใหญ่คือเรื่องสัญญาแรงงาน หากแรงงานเขมรกลับประเทศโดยไม่มีสาเหตุ สมควรหรือไม่แจ้งล่วงหน้า พวกเขาจะถูกแบล็คลิสต์ไม่สามารถกลับมาทำงานในไทยได้เป็นเวลา สองถึงสิบ ปี หรือแม้แต่กระทั่งตลอดไป ผลกระทบก็คือหากพวกเขาไปแล้ว ไม่สามารถหางานที่มีรายได้ดีเหมือนในไทยได้ การกลับมาก็จะเป็นเรื่องยาก ต้องผ่านช่องทางผิดกฎหมาย ซึ่งมีความเสี่ยงสูงมาก สำหรับนายจ้างไทยก็เช่นกัน การจ้างแรงงานผิดกฎหมายมีโทษปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท ดังนั้นการจ้างแรงงานที่ถูกแบล็คลิสต์จึงมีความเสี่ยงมากขึ้น มุมมองจากแรงงานลาว จากมุมมองของแรงงานลาว พวกเขามองว่านี่คือโอกาสที่ดี ไม่ให้การมาแย่งงาน แต่เป็นการเติมเต็มตำแหน่งที่ว่างลงสำหรับคนลาวค่าแรง สามร้อยถึงห้าร้อย บาทต่อวัน ถือเป็นเงินจำนวนมากเมื่อเทียบกับรายได้ในประเทศลาวที่อาจจะได้แค่ ร้อยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน ความคิดเห็นจากคลิปชี้ให้เห็นว่า แรงงานลาวพร้อมที่จะทำงานหนัก และมองว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีเครือข่ายญาติพี่น้องที่พร้อมจะเข้ามาทำงานด้วย สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของตลาดแรงงานในภูมิภาคเรา การตัดสินใจของแรงงานเขมรจะส่งผลต่อทั้งตัวพวกเขาเอง แรงงานลาวที่เข้ามาแทน และระบบเศรษฐกิจของประเทศไทย ที่สำคัญคือ ทุกฝ่ายควรมีข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วนก่อนตัดสินใจ เพราะผลกระทบจากการตัดสินใจผิดพลาดอาจจะตามมาหลอกหานอีกนานเป็นปี สำหรับรายการวันนี้ขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่าน หากมีความคิดเห็นอย่างไรฝากไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่รายการหน้า สวัสดีครับ